ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และแล้วโชคชะตาฟ้าลิขิตก็ทำให้เราได้กลับมารักเอยอีกครั้งนะครับ
อืม โอ้โหพี่แท่ง ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะ ได้ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว
อืม
อย่างน้อยๆก็โครงใหญ่ๆนะส่วนในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยเนี่ยเราค่อยมาเติมตามความเหมาะสมตามความสามารถของเราเอง
อืม วันนี้พี่แท่งดูพูดจาแบบมีหลักการมากๆเลยนะ
อ้าวแล้วที่ผ่านมา
ตรงกันข้าม คุณแลนคุณแลนหมายความว่าพี่แท่งอ่ะพูดดีดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
เอาคนเรามันก็ต้องมีพัฒนาการบ้างสิ
อืม
มีการเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง
ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนกับสองหนุ่มในค่ำคืนนี้ของเราที่เป็นแขกรับเชิญในรักเอยนะครับคุณแดนคุณบีมครับ วันนี้มีเรื่องราวจะมาพูดคุยกับเรา
ครับผม
ถึงพัฒนาการใหม่ๆวันนี้ก็จะมีการพูดคุยถึงอัลบั้มชิ้นใหม่ด้วย
จ้า
นะฮะชื่อว่าอะไรนะฮะ
แดนบีม The Album two Relax ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะครับถึงชีวิตทั้งสองท่านก่อนก่อนที่จะมามีอัลบั้มชุดนี้
เออ พี่ว่าพัฒนาการนี่พัฒนาการยังไงเชิญนะ
เชิญเดี๋ยว นะครับมา เชิญครับเชิญครับพิธีกรสวยไหมครับ
สัน
สวยอยู่แล้วครับ
อันแน่
ไม่พัฒนาการที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวนี้เป็นเสี่ยแดนแล้วครับเนื่องจากว่าตอนนี้ซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ เป็นไงครับคุณแดน
จริงๆก็ซื้อนานแล้วล่ะครับแต่ว่าคือเราซื้อที่เปล่านะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปสร้างเอง เราก็ยังทำไม่เสร็จสักทีครับมันก็ยังดูใหม่ตลอดเวลาครับ
โอ
ใช่
้
นะฮะ
เอาเห็นบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่
ก็เข้าอยู่ได้ครับ
เข้ามาอยู่ได้แล้ว
ใช่คือชั้นบนน่ะเสร็จละเสร็จเสร็จไประดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้กำลังทำข้างล่างอยู่สวนอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปลื้มใจเนาะ
ฮะ
อ่าแต่ว่าจะปลื้มขนาดไหนล่ะพี่แท่งมีหนังสืออ้างอิงไม่ใช่หรอ
โอ้ยพี่เขารักพ่อแม่มากนะครับอย่างหนึ่งที่น่าอบอุ่นมากเลยเขาบอกว่า แดนมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นพ่อกับแม่ยิ้มอบอุ่นทุกครั้งที่พ่อกับแม่กอดแดน
อืม
แต่แดนจะไม่สบายใจเลยถ้าพ่อกับแม่เป็นห่วงตัวเองน้อยกว่าห่วงแดนรักพ่อกับแม่ที่สุดในโลกครับ อืม
น่ารักเนอะ
เห็นถึงความน่ารักของเขานะ
คุณแม่จะปลื้มขนาดไหนที่มีลูกน่ารักน่ารักอย่างนี้ไปฟังจากปากคุณแม่ดีไหมคะ
ดีครับ
อ้าว
อยู่ที่บ้านหลังนี้มีความสุขดีค่ะได้อยู่พร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูกได้เห็นลูกไปทำงาน
โอ้สวยด้วยนะ
ได้เห็นลูกกลับบ้านแค่นี้ก็พอใจค่ะถ้าเขาอยู่บ้านเรื่องอาหารซักผ้าห้องของเขาแม่ก็ต้องคอยดูแล คอยปลุกเขาเวลาเขากลับมาตอนกลางคืนเขาจะบอกไว้ว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องไปกี่โมงแต่แม่มักจะต่อเวลาไว้ก่อนถ้าเขาบอกว่า โมงเช้าแม่ก็ต้องเผื่อไปสิบนาทีก่อนแต่ก็จะไปนั่งแล้วค่อยๆแตะเขาเพราะกลัวเขาสะดุ้งตื่นแล้วเขาจะปวดหัวแต่เขาจะต้องต่อ แดงขออีกห้านาทีนะครับ แล้วพอห้านาทีครบแล้วแม่ก็จะต้องเดินไปดูเขาอีก
ต่อที ทำไหวไหม
ถ้าเขายังไม่ตื่นแม่ก็จะต้องไปจับตัวเขา ว่า ห้านาทีแล้วนะครับที่ลูกขอ เขาก็ครับ ถ้าครับแล้วคราวนี้
ลูกแล้ว
ก็รู้แล้วค่ะเขาขยับตัวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลุก
อ้าว นี่ทำไมอะแดนทำไมถึงไม่ใช้นาฬิกาปลุกฮะ
ครับ ผม เป็นคนไม่ค่อยชอบเสียงแบบพวกอย่างเงี้ยครับเสียงนาฬิกาปลุกเสียงแตรรถเสียงสารพัดเสียงเสียงโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะตกใจครับเป็นคนตกใจง่ายครับ
อืม
แล้วเสียงผู้หญิงนะฮะชอบไหมครับ
อันนี้ได้อยู่ครับ แผ่ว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 มานี่โอเค
เอาแผ่วมาบางๆใช่ไหม
มาเจอเซ็
โอเคครับ
อ่า
เอาแล้วอย่างนี้เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตกันทำยังไงคะ
พี่บีมครับพี่บีมเป็นคนปลุกครับอ่าคราวนี้เขาก็จะตื่นก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆค่อยๆทีละนิดครับเปิดทีวี เปิดทีวีก่อนแล้วก็คุมเชิงเปิดเสียงดังๆครับสักพักพอเห็นเราขยับตัวสำนึกผิดฮะ
ค่ะ
ฮะ
เบาเสียง พอเบาเสียงแล้วปุ๊บยังไม่ตื่น
ฮะ
ยังไม่ตื่นครับเริ่มเดินออกไปแล้วเปิดม่านครับ
ก็อยากให้รู้ว่าจริงๆอะตอนนี้มันเช้าแล้วนะ
แล้วทำไมไม่ใช้แบบเอ่อ โทรศัพท์มือถือปลุกหรืออะไรเงี้ยครับ
ก็เพราะว่าแดนเนี่ยครับเป็นคนที่แบบตกใจครับ
เราไม่อยู่
อ๋อเสียงไม่ชอบเสียงโทรศัพท์
อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าแดนเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงแบบโทรศัพท์เข้ามา
จ้ะอ่าแล้วอย่างนี้เวลามีเพื่อนโทรศัพท์มาหรือโทรศัพท์หากันนี้เขาแล้วยังไงฮะ รับไหมครับ
รับครับผมรับทุกครั้งครับ
ที่ไหน <laughs> คือ คือมันมันจะมีช่วงเวลาที่แบบเราเร่งๆเราต้องการแบบติดต่อด่วนโทรไปครับ
ครับ เงียบ
เงียบ พี่โปรดิวโทรเงียบ
แล้วผมโทรกลับปะ
อีกชั่วโมงหนึ่งโทรกลับมาคือไม่ต้องโทรกลับมาแล้วตอนนั้นเขาตัดสินใจกันไปแล้ว
ทำไมถึงโทรช้าทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์เขาอะคะ
ผมไม่ค่อย
ไม่ชอบเสียงฮะ
ผมไม่ได้ตั้งไม่ตั้งแม้กระทั่งสั่นครับเพราะกลัวตกใจครับ
โอ้โห
มันก็จะแบบปิดเสียงตลอดเวลา
ตายแล้วพ่อคุณเอ้ย
แม่ขวัญอ่อนน่ะแล้วยังไง
ไม่แล้วมีโทรศัพท์ไว้ทำไมเนี่ย
เขาเอาไว้ถ่ายรูปครับจริงๆไม่ใช่กล้องนะ โทรศัพท์ไว้ถ่ายรูป
จริงเหรอเขามีโทรศัพท์ไว้ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเหรอ
จริงครับสมมติเวลาไปต่างจังหวัดเนี้ยฮะปุ๊บนั่งรถไปนั่งอยู่คนเดียวอยู่บนเครื่องบินอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมหลับเนี่ยตื่นมาอีกที
แล้วถ่ายได้ยังไงค่ะ
ยิ้มเงี้ยครับยิ้มเงี้ย
ไม่แล้วเขาเขาเน้นถ่ายรูปตัวเองเท่านั้นเหรอฮะ
เน้นถ่ายรูป
ทุกมุมทุกมุม
เท่านั้นไม่แล้ววันนี้ติดมาป่ะครับอยากอยากชมจังอ่าขอดูหน่อยมีตัวอย่างไหมครับรูปมุมแปลกๆของตัวเอง
ผมมาก มีครับมีครับ
ที่ที่ที่แอบมา
มุมแปลกหน้าแปลกด้วยครับรูปนี้ฮะรูปนี้กว่าผมจะหามุมได้เนี่ยครับ
นี่
ยากมากเลยนะครับ
ครับแอบดู ที่เขาแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญในการถ่ายรูปตัวเองมากนะครับ
อืมมีทุกมุม
แล้วเจอมุมที่หล่อที่สุดของตัวเองไงครับ
ผมเนี่ยครับผมเนี่ย
มีรูป
อ๋อ
อ้าวมุมนี้เท่นะ
มุมนี้มุมนี้ไม่รู้ไหมว่าเป็นดาราที่เอ่อมีโทรศัพท์ไว้ถ่ายรูปตัวเอง
แสดงว่าเป็นคนแบบ ใช่ค่ะ
เราติดโทรศัพท์แล้วครับครับ
เขาก็จะมีพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย
ติดโน้ตบุ๊ก
ครับ
อยากทราบว่าที่มาที่ไปทำไมถึงติดโน้ตบุ๊ก
ก็คือจริงๆแล้ว ช่วงหลังๆถ่ายละครเยอะไงครับโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะว่ามันสามารถทำอะไรได้เยอะแยะดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมครับผมก็สามารถอยู่ได้เป็นวันๆครับผมก็เลยเอาไปด้วย
ฮะ อืม แล้ว ผมไปขโมยเข้ามาด้วยอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนโชว์ให้เราดูหน่อยว่ามีกิจกรรมอะไรกับโน้ตบุ๊กบ้าง
ก็มีเล่นเกมครับก็
ที่บีมชอบ
เกมเด็กๆครับเกม เพราะว่าผมก็ยังดูเด็กอยู่
แล้วแดน แดนไม่ไปขอพี่บีมเขาเล่นบ้างเหรอ
มีโอกาสมีโอกาสได้เล่นบ้างไหมครับ เขาให้จับไหม
ไม่ครับ
จริงเหรอ
ไม่ผมแตะเลยครับจริงๆ
มันต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลยนะเรื่องหวงเนี่ย
ใช่เลยครับ จริงๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าพี่
ก็ เออ
พี่ต้องบอกเพราะว่าจริงๆทางทางรายการเขาเตรียมกับผมไว้ว่าในนี้มีอะไรอะพี่
เออ
พูดอะไรสักอย่างต้องมีอะไรมาโชว์อ่ะ
ดูรูปดูรูปสาวที่ผมพาไปเที่ยวตอนไป เมืองนอกไหมครับ
เห็นไหมเขาต้องหลุดออกมาเอง
อ่า โอเค
โอ้ ใช่ครับ
มีรูปนี้ครับตอน
มีเรื่องไหน
ไหน
อุ้ย
อุ้ย
ว้าวคนนี้ใครครับ
นี่ใครอ่ะ
ดูแววตาเศร้าลงสลดสลดใจมากเลยอ่ะ ไม่เอานะตายแล้ว
พี่พี่ขอโทษ
ผมขอขอพูดนะครับ
บีไม่เอาสิไม่เชื่อสิ
พี่ขอโทษ
จริงนี่ตั้งใจจริง
แต่พี่ก็อยากรู้
ไม่คือ
เฮ้ยเฮ้ย มาเลยเดี๋ยวเช็ดให้ด้วย
แค่ให้เขาหน่อย
เขาแกล้งเล่นพี่ท่านเขาก็อามหน่อยเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรจริง
เออพี่ไม่ได้คิดอะไร
คือเขาบอกผมตลอดว่าเขาเขาเขาชอบมากครับ
ครับ
แล้วคือวันหนึ่งเขาไปโหลด
ไหนพี่ก็อยากเห็นใกล้ๆนะ
คือเขาไปโหลดมาแล้วเขาก็ เป็นคนญี่ปุ่นนะเขาเขาก็หวังว่าเขาก็ไม่ไม่ได้อย่างที่หวัง
เออ
คือเขาพยายามคุยด้วยแต่มิเขาไม่คุยด้วยเลย
ไม่ไม่มีเสียงตอบรับ
เขา เนี่ยเขาจะเล่าอย่างทุกวันเนี่ย
นี่เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนต่างประเทศ
ใช่
ไม่เกี่ยวกันเลยฮะ
ไม่รู้จักกันเลยแล้วก็
พยายามคุยอยู่หน้าจอครับคุยกับลูกเนี่ยครับ
อ๋อชอบแบบนี้
เนี่ยครับก็วันๆก็มาถามทานข้าวยัง ยังไง ก็ความสุขเล็กๆน้อย
เอาคืนไปเลย
สรุปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณบีมเนี่ยเป็นแฟนเขาแต่เขาน่ะไม่รู้ตัว แล้วรู้ชื่อไหมฮะชื่อก็ยังไม่รู้
คือจริงๆเนี่ยเพื่อนส่งมาให้ครับทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็แบบว่าเออเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็หลงรักเลย
ก็หลงรัก
ก็ไม่ไม่ได้หลงรักอะไรครับเอามาแกล้งเพื่อนเล่น
ในเมื่อบีมเปิดเผยผู้หญิงมาขนาดนี้เนี่ยสเปคเขาจะเป็นยังไงนี่มันน่าจะล้วงลึกถึงเรื่องนี้นะ
ครับ ใช่เดี๋ยวเรามาคุยกันดูว่าแล้วแล้วถ้าจะมีจริงๆมีตัวตนจริงๆขึ้นมาสาวในสเปคเนี่ยชอบแบบไหนนิสัยใจคอยังไงนะครับ
เอาละ สาวๆห้ามพลาดค่ะช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
พี่หน่อยครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
ตอนแรกแอบอารมณ์เสียนิดนึงนะ
ทำไม
ว่าทำไมมาร้องพี่ส่งพี่สาวอย่างงี้
ผมก็มีคนที่ผมชอบ <coughs> คนเดียว
ครับ
จนเข้าวงการ
อย่างนี้เนี่ยต้องเบิกตัวพยาน
การพูดเลย
ให้ผมพูดเรื่องอะไรสาวนอกวงการเหรอ
ได้เลย
น่ารักโดนใจน้องที่ใจ